อ่าโอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะฮะ วันนี้ผมก็มาจะมาสอนเกี่ยวกับเกม Black Survival นะ อืม เห็นคนเขาถามกันเยอะเนาะ ว่าเล่นเกมเนี่ยเล่นยังไงดูไม่ทันเลย อ่า ก็ได้ครับ ผมจะสอนให้ แต่อาจจะแปลกๆนะครับ <laughs> เฮ้ย ไม่รู้จะสอนยังไงอ่ะ คือแบบแปลกๆนะเว้ย อ่ะ เดี๋ยวผมจะสอนแบบมาหมวดส่วนตัวแล้วกันเนาะ ระบบเกมเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปเยอะสำหรับผู้เล่นเก่าที่เพิ่งจะกลับมาเล่นตอนเดี๋ยวๆนี้ แต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะปรับอีกตอนช่วงประมาณสิ้นเดือนเมษาหรือสิ้นเดือนนี้ประมาณนั้นนะ แล้วก็จะกลายเป็นซีซั่นหน้าก็อาจจะใช่ โดยที่เป็น map อ่าอาจจะเป็น map เก่า แต่คนที่มาเล่นใหม่เป็น map ก็คือ map ประมาณ สิบสอง นาที map เก่าคือประมาณ ยี่สิบสอง นาที แน่นอนครับว่าต้องปรับตัว ผมก็เช่นกัน <laughs> แต่ผมก็ยังพอจำ route ได้อยู่ แต่ว่าคือช่วงเนี้ยคือไม่อยากจะทำ route ใหม่อะไร route สิบสอง นาทีใหม่แล้ว เพราะว่าถ้ายิ่งทำไปสุดท้ายยังไงมันก็ต้องรีใหม่อยู่ดี ก็แบบว่ามันไม่ได้ up rank ด้วย ก็คือมันเป็น free rank ครับ อืม มันเล่นได้แค่ช่วง normal game ไม่เฉย อืม โอเค ช่วงแรกๆอ่ะคุณจะเข้ามาก็สู่หน้าเมนูประมาณนี้ใช่ปะล่ะอ่ะจะมีเริ่มเกมเอ่ยมีทั้งสารบัญเมนูอะไรภารกิจอะไรพวกนี้เนาะ อันนี้ก็อาจจะอธิบายแบบละเอียดก็ได้มั้งนั่นแหละ โอเค <coughs> ผมจะบอกวิธีคู่มือเล่นแล้วกันเนาะคู่มือเล่นน่ะมีไม่ยากอ่ะมีไม่กี่อย่าง ก็คือคู่มือเล่นที่คุณคุณเข้าเกมไปอย่างแรกเลยคือคุณเข้าไปที่ทดลองอ่ะถ้าแบบเป็นแบบภาษาไทยเนาะอันที่สองเนาะมันจะมีอ่าเขาเรียกว่า rune แล้วกันนะผมแบบไม่อธิบายแบบสั้นๆได้ใจความอ่ะอันนี้คือระบบ rune ของตัวละคร จะมีทั้ง rune ฟ้า rune เขียว rune <coughs> rune ม่วง แล้วก็มี rune magenta อ่ะ rune ชมพูแล้วกันง่ายๆอ่ะแต่ละ rune นี้จะมีคนอ่าที่แตกต่างกันออกไป มี rune ตี rune stamina rune เอช พี ผมเรียกอย่างนี้นะอ่ะอีกอันหนึงจะเป็น rune buff เกราะเอออีกอันหนึงก็เป็น rune เสกของแต่ rune อีกอันนึง rune ม่วงไม่ค่อยแนะนำเพราะโดน nerf ไปเยอะเลย ไม่รู้ว่าเขาจะเอากลับมาหรือเปล่า อย่างที่สองคือ skill พิเศษหรือทักษะพิเศษแล้วกันเนาะอืม skill พวกเนี้ยมันจะมีมีทั้งอ่าเพิ่มทรัพยากรแล้วก็รวมทั้งอ่า counter attack อย่างนั้นเอง บางอันแต่ว่าอันนี้อันด้านล่างเป็นโหมดทีมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เนาะอ่าแนะนำแบบโหมด rank เลยดีกว่าอ่ะคนส่วนใหญ่นะครับโหมด rank เขาจะเอาเรื่องความเร็วไปใช้ เพราะว่าเรื่องความเร็วคือการลด stamina ก็คือเดินทุกครั้งที่คุณเดินคือใช้อ่า stamina หนึ่งนั่นเอง กับอีกอันหนึ่งจะเป็นแบบพวก basic พวกสายอ่าระยะไกลพวกธนูกับปืนก็จะใช้พวกกระสุนอะไรพวกนี้ แล้วก็ซองธนู อืม ส่วนที่คนเล่นบาบาร่าส่วนใหญ่เขาอาจจะเล่นสอดสองก็คือแบบว่ารอบตัวเองอ่ะเขาจะรู้ว่ามีคนอยู่หรือไม่อยู่ แล้วก็มองเห็นสัตว์ด้วยอะไรประมาณนี้นะ โอเค <coughs> สำหรับผู้เล่นใหม่อ่ะบางคนอาจจะไม่รู้เว้ยว่าเอ๊ะของเราอ่ะจะไปที่ที่ไหนเว้ยบางคนอ่ะผมมี trick เบื้องต้น แต่ไม่ต้องใช้ตลอด ถ้าคุณรู้ของอยู่แล้วคุณก็ไม่ต้องดูอะไรเนาะ อ่ะคุณอาจจะสงสัย bookmark มาทำอะไรได้ ก็ทำการ mark ของ แต่ละเซตที่คุณจะเล่นอ่ะสมมติคุณอยากเล่นฮายอนอูอ่ะคุณอยาก craft ของอะไร อ่ะคุณอยาก craft ของมงกุฎอ่ะคุณอยาก craft ของเสื้ออ่ะต่อไปได้เสื้อแล้วได้หัวอ่ะได้หมัดต่อ <coughs> อ่ะสมมุติอ่ะหมัดหมัดคุณจะ craft ของอะไรต่อดีอ่ะหมัดนี้ก็ได้อ่ะ <coughs> หมัดนี้ต่อเสื้อก็เสื้อนี่ก็ได้ อืมเหมือนคุณต้องวางแผนนะครับว่าคุณจะ craft อะไรแต่ว่า ถ้าคุณไม่อยากเสียเวลาก็แนะนำพวกดูพวก pro player ดีกว่าเนาะอืม พวกระดับโปรพวกไอระดับตั้งแต่ top หนึ่งอะไรพวกเนี้ยเออถ้าเป็นพวก top หนึ่งอะไรพวกเนี้ยอาจจะเป็นพวกเซิร์ฟเกาหลีบางบางคนนะอืมแต่พวกเซิร์ฟโซบางคนอ่าคุณอาจจะดูไม่ทันหรอกแต่ก่อนผมก็ดูนะแต่ผมก็ดูไม่ทันไปจนไม่ต้องมาลองเองอะถึง get <laughs> แต่บางลูกเขาก็โอเคจริงๆล่ะจนสุดท้ายคือแบบผมก็เนาะแบบว่า ก็เล่นเกมนี้มาตั้งแต่รุ่นรุ่นทวดแล้วล่ะเออเป็นแค่เป็นเด็กแก่ไปเลย อืมก็เลยว่าเจนชินแล้วครับแล้วก็เล่นรูทลัดละประมาณเล่นที่น้อยๆลงอืม ก็สมมุติอ่ะคุณเลือก bookmark ให้ประมาณเซตอะไรประมาณนี้มีแขนมีขา อืม <coughs> มีขามีเครื่องประดับอ่ะ โดยของเซต item ตัวละครอ่ะจะมีอยู่สี่อ่าจะมีอยู่ห้าอย่างถ้าไม่นับเรื่อง เจ พี นะครับจะมีหัว อ่าเดี๋ยวนะหัวแขน ขาเสื้อเครื่องประดับ แล้วก็สุดท้ายคืออาวุธถ้าเป็นอย่างที่หก อืมอันนี้คือเรื่องชุดนะก็คือมีห้าอย่าง อ่ะ <coughs> เนี่ยมันก็จะประมาณอะไรประมาณนี้อ่ะสมมุติอ่ะคุณตั้งเซตไว้แล้วใช่ไหมครับอ่ะสำหรับผู้เล่นใหม่นะอันนี้คือผมแค่อธิบายแบบผู้เล่นใหม่ อย่างแก่นแท้เลยแล้วกันเนาะอ่ะสมมุติคุณไม่รู้จะทำอะไรดีคุณเข้าหน้าเกมปุ๊บเฮ้ยฉันเป็นผู้เล่นใหม่ฉันควรทำยังไงดีอย่างแรกอ่ะคุณมี rune อย่างนี้ปุ๊บอ่ะถ้ามี rune เขียว rune แดง แต่ก่อนอ่ะสล็อตน่าจะเหลือประมาณมีแค่สาม rune เว้ยคุณไม่ต้องคิดอะไรมากเว้ยคุณก็เล่น rune แดงก็ได้ถ้า rune แดงก็เล่นสาย damage จ๋าไปเลย หรืออย่างที่สองคือถ้า rune basic เว้ยคนที่คนเอามันชอบเอาไปเล่นประจำก็จะเป็น rune เขียวเพราะว่าหนึ่งคือลด damage สองคือมีฟื้นฟู stamina จากสามเป็นสี่ถือว่าโอเคนะโอเค ถือว่าเป็น rune basic เลยก็ว่าได้ rune ฟ้าก็เป็นอีกกรณีหนึ่งในการที่แบบว่า คุณ ไม่ craft stamina หรือไม่ craft พวกน้ำดื่มกินตลอดเวลาก็อันนี้แก้ปัญหาในการที่แบบไม่ต้อง craft พวก energy นั่นเองอืม โอเค สมมุติอ่ะคุณตั้ง bookmark เสร็จปุ๊บอ่ะแล้วก็ลองเข้าเกมไปอืมระบบเกม โอเค ถ้าคุณเข้ามาระบบเกมคุณอาจจะเป็นมันจะไม่เหมือนแต่ก่อนนะผมบอกก่อนผู้เล่นเก่าอาจจะมาเล่น patch ตอนเนี้ยอ่ะอาจจะดูงง มันก็คือให้เลือกอาวุธได้เลย เออมันจะมันจะง่ายขึ้นสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นเก่านะถ้าคิดในแง่ดีนะครับไอของพวกนี้ก็คือของ supply กับพวกสเปียนโบนัสนั่นแหละเออพวกโบนัส boost โบนัส อี เอ พี โบนัสอาทองอะไรพวกนี้เนาะส่วนในนี้ก็เป็นของเรื่อง supply ที่เราจะตั้งเซตแล้วเราจะไปไหนต่อ อืม ก็แต่ก็แนะนำให้แบบว่าดูแบบว่าถ้าไปหลายที่อ่ะประมาณห้าที่หกที่ก็ไม่ค่อยแนะนำแล้วเพราะว่าเกมคุณปั๊มไม้ก็ไม่ค่อยโอเค แนะนำให้ไปตั้งแต่สี่ที่ถึงห้าที่เป็นต้นไปกำลังดีหกที่เจ็ดที่ไม่โอเคแล้วครับเริ่มตัวแตกเริ่มมาคุณไม่ทันแล้วเนาะอืม อันนี้ก็คืออ่ะถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนทักษะพิเศษคุณก็ไปคลิกตรงนี้ฮะมันก็จะมีหลายๆช่องมีทั้งกระสุนมีทั้งปืนอะไรพวกนี้เนาะอืมถ้าเปลี่ยน rune คุณก็คลิกที่เปลี่ยน rune อ่ะแต่ผมไม่ได้เขียนรายละเอียดหรอกถ้าเปลี่ยนอะไรพวกเนี้ยเสื้อ อันนี้พวกเครื่องประดับอืม โอเค มันก็จะเป็นแนวนี้อืม อ่ะสมมติเวลาที่แบบว่าคุณเข้าเกมไปปุ๊บอ่ะคุณอาจจะเริ่มต้นที่ตั้งแต่แรงสัตว์กินพืชอ่ะคุณก็ไปเข้าอ่ะ มันจะเข้าสู่หน้านี้เนาะแต่ก่อนเลยมันจะเข้าสู่หน้านี้แล้วก็เริ่มเกมเลยแต่ว่า
準備はできました。では頑張って生き残ってください。今までと比べりゃ
ระบบเกมมาใหม่ทำให้คุณมีเวลาคิดสักสิบวิก็คือแบบว่าเอ้ยจะต้องดู
これくらいなんともない。
bookmark ไปไหนดีอะไรดีใช่ปะล่ะ เนี่ยเวลาคุณดู bookmark อ่ะทั้งมือถือหรือทั้งคอมอ่ะคุณก็นี่คุณตั้ง bookmark เวลาคุณก็กดนี่ไปเลยรูปค้นหาคุณก็คลิก คลิกไปไหนดีอ่ะคลิกที่นี่แล้วกันอ่ะมันจะมีบอกของตารางของบอกเลยครับว่ามีของที่ไหนบ้าง อืม แนะนำครับเริ่มตั้งแต่ไล่บนลงล่างดีกว่าเพราะว่ามันจะเป็นตามลำดับอีกทั้งถ้าหากคุณอยากเปลี่ยนใจคุณก็สามารถเปลี่ยนไอเทมพวกนี้ได้รวมถึงเสื้อเกราะด้วยเนาะคุณก็นี่เลย อ่ะอันนี้บอกให้ไปป่านี่คุณก็เก็บอะไรมีแร่อ่าเก็บแร่เหล็กเก็บขนนก อันนี้เก็บหนัง อ่ะแต่ถ้าหากคุณรู้บางอันเว้ย อ่าคุณรู้บางอันอยู่แล้วไอ้พวกเนี้ยอ่ะเพราะมันมีหนังมีเสื้อคุณก็ต้องเก็บมาใช่ปะล่ะอืม อ่ะ อันนี้ก็หาอะไรต่อครับหาแร่เหล็กต่ออ่ะคุณเจอแร่เหล็กคุณก็คราฟเลย เวลาถ้าเป็นมือถือคุณก็คลิกเว้ยคลิกอันนี้ปุ๊บแล้วก็กดคลิกต่อ แล้วกดใส่อ่ะ แต่ว่าถ้าเป็นคอมมันจะมีปุ่มลัดแน่นอนครับว่าอ่าถ้าบอกตามตรงว่าคอมอาจจะได้เปรียบเรื่องไม่อ่าปุ่มลัด อืมใช่ ต่อไปขนนกครับอืม เนี่ยก็เก็บมาประมาณนี้ อืม เนี่ยแล้วคุณก็ย้ายพื้นที่ต่อปุ๊บอ่ะ บางคนอาจจะถามว่าให้เราทิ้งแล้วเราก็ไปเก็บวนใหม่ไหมไม่ต้องไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่คุณไม่ต้องเก็บเลยก็คือ แต่แนะนำว่าให้คุณดูทุก route นั่นแหละดูทุก item ที่คุณจะไปต่อเพราะว่าแต่ละ item ที่ผมแนะนำหรือทำคลิปไว้อะมันคือไปได้หมดเลย อืมแล้วมันไปแค่สี่ที่ก็คือคุณทำเซ็ต ชุดครบ full นั่นแหละก็แค่ขาดเสื้อบ้างอะไรบ้างนั่นเองอันนี้คุณคุณเก็บค้อนมานี่ก็นี่ต่อเลยจบอ่ะคุณก็เรียบร้อยคุณก็ได้อาวุธแล้วใช่ปะล่ะอืมต่อไปคุณก็ไปหาขาก็ได้ขาคุณก็แค่ต้องการอะไรต้องการอันนี้ เรียบร้อยแล้วก็ต้องการแว่น แว่นตาในการค้ำหัวที่จริงมันเล่นเกมเนี่ยคืออาจจะต้องใช้ community ในการคิดเยอะสักหน่อย แล้วก็ต้องการค้อนนั่นแหละแต่ว่าเนี่ยแหละนะ เวลาอ่ะเวลากดทักษะพิเศษถ้าเป็นปุ่มมือถือคุณก็คลิกไปเลยปุ๊บเนาะคลิกแล้วก็เดินอ่ะทักษะพิเศษแต่ละอันก็คือไม่เหมือนกันถ้าเป็นกระสุนถ้าอ่าแนะนำว่าให้ใช้ครบก่อน ถ้าเหลือศูนย์คุณก็กดกับธนูเนาะมันจะใช้อย่างมีประสิทธิภาพถ้าเป็นพวกอ่าเร่งความเร็วเร่งความเร็ว stamina ลดลงเหลือหนึ่งอ่ะคุณก็กดเลยเริ่มเกมมาปุ๊บคุณลงพื้นที่คุณก็กดแล้วเดินไปเลย อันนั้นจะถือว่าดีที่สุดแหละเออ <coughs> อันนี้ก็คืออ่ะเราไปหาอะไรหาผ้าต่อครับอืม อันนี้ก็แผ่นเหล็กอือฮึ มันอาจจะดูงงๆนะครับช่วงแรกๆสำหรับคนอ่ะแต่ถ้าหากมันชินแล้วคุณอาจจะไม่งง อืม อันนี้ก็คือหาผ้าต่อตามรายการ bookmark เลยครับอ่ะเสร็จแล้วคุณไปไหนต่อคุณก็ไปนี่ก็ได้แล้วแต่ฮะ แต่เซตเนี่ยที่จริงทำเครื่องประดับอีอันนั้นแหละครับอืม แต่แนะนำว่าส่วนหนึ่งก็คือมันจะมีอีกอ่าเกมเนี่ยจะมีคำว่าสัตว์ป่าแล้วก็ monster เรียกง่ายๆคือ monster แล้วกันเนาะ เออ monster คือจะ drop พวกของ supply ในการที่แบบว่ามีจำเป็นที่แบบที่ดี บางอันน่ะพวกขนนกอ่ะก็ drop จาก supply สัตว์ด้วยหรือ supply monster ด้วยนะครับอืม <coughs> แล้วก็บางบางชิ้นน่ะก็คืออ่าจะมีตัวละครไม่กี่ตัวที่ drop ของ rare อย่างเช่นลิงที่ drop อาหารหมีที่ drop ดอกไม้ อ่าวิกาลีหรือเจ๊เขียวที่ drop อ่าเอา อุปกรณ์ในการทำอาวุธทอง มันก็จะประมาณ route ก็จะก็จะประมาณ แถวแถวนี้แหละเนาะ อีกอย่างถ้าหากคุณเริ่ม wave เลยจะมีของ supply ให้คุณกดจะมีทั้งหมวดหมู่ทั้ง item แล้วก็อาหารซึ่งที่คุณอาจจะต้องไม่ต้องอ่าไม่ต้องเสียเวลาในการกดเลย อืม มันก็เป็นเกมที่เล่นง่ายมากขึ้นนั่นแหละครับ ส่งของพวกเนี้ยก็บาง อ่าเป็นของที่ดีกว่า อืม ก็ ไอเทมพวกเนี้ยอ่ะถ้าคุณอยากจะรู้ก็คือ ถ้าคุณอยากจะรู้ข้อมูลว่าไอเทมนี้ทำได้ยังไงคุณก็กดสร้าง คุณก็คลิกไอเทมที่ที่ยังสร้างไม่ได้อ่ะคุณก็เก็บไอเทมคลิกที่ไอเทมชิ้นนั้นเว้ยแล้วก็ดู ถ้าคุณรู้อยู่แล้วอ่ะก็คือคุณก็ craft ได้เลย แต่ถ้าคุณยังไม่รู้คุณก็สามารถดูข้อมูลได้นะครับ ว่าของชิ้นนี้เคยมีกี่ที่มีกี่อัน ถ้าของไม่มีก็คือจบ แต่ว่ามันไม่ได้บอกนะครับว่ามันมีกี่ชิ้น ส่วนถ้าเริ่ม wave สามแล้วจะมีพวกหมีกับลิงเกิดขึ้น ตัวละครพวกนี้คือจะปั๊มม้าได้ดี แล้วก็ได้ อี พี ที่สูงด้วย ถ้าเป็น wave แรกก็เป็นพวกสัตว์นก พวกหมา พวกกา อืม ก็ได้ อี พี น้อย แต่ก็ได้ของ supply ต้นเกมที่โอเคอยู่เหมือนกัน ถ้าหากเล่นขนมปังคุณก็กดไปเลย แนะนำว่าให้กดแบบว่าห้าครบสองนาทีเสร็จคุณก็กดไปเรื่อยๆคุณจะได้ไม่ต้องเสียเวลา อืม <coughs> มันก็จะประมาณอย่างนี้เนาะ นะ เวลาคุณทำของรู้เสร็จแล้ว มันก็จะหุบหน้าอันนี้ขึ้นเว้ยคุณก็ไปกดใหม่ในการที่จะหาของใหม่ อืม อันนี้คือแบบอาจจะสอนทริค สำหรับผู้เล่นใหม่เนาะแบบสอนรายละเอียดเลย แน่นอนครับว่า อย่างนี้ดี ผู้เล่นใหม่อาจจะดูงงเนาะเพราะว่ามันต้องดูของนู่นดูของนี่จำของรูทนี้จองของรูทนั้นอีก แต่ว่า อ่า ทุกๆวันเนี่ยผมก็ทำคลิปแล้วก็แนะนำรูทเขียนรูทไว้อะใต้ใต้คอมเมนต์เลยครับ ว่าของแต่ละที่ไปไหนมั่งของแต่ละที่อ่าไปที่นั้นแล้วไปเก็บอะไรกี่ชิ้น แล้วก็ไปเก็บต่อ อาจจะเป็นแบบไปตาราง route เลย แล้วก็นั่นแหละ แน่นอนครับมันเป็นล็อก route เซตที่ผมเล่น ที่เขียนไว้มันคือล็อกที่อ่าแต่ก็มีข้อเสียไป เรื่องที่ถ้าหากคุณ ไม่ได้ทำจำ route เผื่อไว้ คุณอาจจะดูงงไปเลย อืม คุณอาจจะล็อกที่แล้วก็ต้องเอาที่แถวๆนั้นได้ มันก็มีที่อื่นนะครับที่สามารถไปได้เหมือนกัน แต่ก็ถ้าหากคุณไม่รู้ว่าที่นั้นมีอะไรก็แนะนำให้กด bookmark ต่อ จะดีที่สุด อืม อย่างที่ผมคิดนะครับ <coughs> โอเค นี่ฮะ มันก็จะประมาณนี้แหละ อืม ของม่วงหนึ่งสองสามสี่สี่อ่ะ แล้วถ้าหากมันเป็น supply อ่ะ ถ้าหากไอ้อันเนี้ยคุณไม่ครบทำยังไงดี คุณก็เสก สามารถเสกหัว หัวแขนขาเครื่องประดับ แต่เสื้อไม่ได้นะ เสกไม่ได้ ได้แค่นี้แหละ ได้แค่สี่ชิ้น อืม คุณจะได้ไม่ต้องเสียเวลา ไปมาคืออันนี้คือเซ็ต full แล้ว เนาะ ประมาณนี้ ก็สำหรับผู้เล่นใหม่ก็อาจจะดูงงๆนะ ถ้ามีอะไรที่ไม่เข้าใจก็บอกถามผมได้เนาะ โอเค โอเคครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะ โอเค ก็อันนี้อาจจะแนะนำวิธีการเล่นวิธีการดูของครับของเนาะ
油断した。
อืม เฮ้ย ดูแปลกอะเฮ้ย ปกติผมสองคนไม่เป็นอะเก็ตว่าเออ บอกว่าเอ้ยเราเล่นตามตัวเองเล่นเลยแล้วก็แนะนำ route คนอื่นเลยเอ้ยนี่คือ set route นี่คือล็อก route นะเว้ย เล่นเอาไปใช้ได้นะ นี่แค่แป๊บเดียวคุณก็ทำไวแบบนี้ได้แล้วนะ อืม แต่ถ้าจะให้บอกว่าให้สอนปามาด้วยอาจจะดูนานไปเลย โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ วิธีหาของเว้ย วิธีเล่นยังไง อืม แล้วก็ที่เหลือก็คุณก็ไปจำของตารางของอ่ะ แนะนำไปช่วงแรกๆคุณอาจจะดูงงไหมคุณก็เขียนใส่สมุดโน้ตไปเลยเว้ย แล้วคุณก็ดูนี่ตารางของไปเลย อ่ะคุณเก็บของนี้เสร็จไปกี่ชิ้นกี่ชิ้น แล้วคุณก็ไปที่อื่นต่อกี่ชิ้นกี่ชิ้น แล้วคุณก็กดครับ ถ้าเป็นของมือถือคุณอาจจะต้องกดหลายๆต่อ กดนี่เสร็จปุ๊บกดนี่ต่อปุ๊บแล้วกดสวมใส่ต่อ แต่ถ้าเป็นคอมมันจะมีปุ่มลัด อืม โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะทุกคน ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจก็ถามได้ โอเค ถ้าไม่เข้าใจจริงๆ เดี๋ยวทำคลิปใหม่ได้ โอเค <laughs> ของครับ